แล้วปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น ข้อมูลของดิฉันถูกตัดแต่ข้อคำติ มันตอบไม่ได้ว่าโจทย์ที่ยากที่สุดคืออะไรแต่มันมีโจทย์ที่เป็น memory ที่เราแบบจำความหินของมันได้อะมีจะเอาอย่างนั้นไหมล่ะ อ่าถ้าจะให้เล่าเรื่องนั้นนะเล่าได้เอออย่างเงี้ย นะมันก็จะมีเช่นนะคะเอาง่ายๆเลยเราไปถ่ายแบบกัน นะคะเป็นแรกๆในวงการเลยตอนเข้ามาใหม่ๆไปถ่ายแบบกันจำได้เลยคุณการ์ตูนสวงสุดากับคุณโดโด โดโดยุทธพิชัยชาเลขาไปถ่ายแบบกันที่สนามกอล์ฟต่างจังหวัด เอารถของบริษัทไปขับออกไป ขากลับ รถประสบอุบัติเหตุคือเรานั่งอยู่ในรถ แล้วก็เห็นเลยอะนั่งกันอยู่หมดเลยดารานั่งอยู่นี่ช่างหน้าช่างผมเรานั่งอยู่แล้วก็มองไปก็เห็นคนขับเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยเห็นเลยเรานั่งอยู่ระหว่างคนขับกับคนที่นั่งข้างๆคือเป็นพี่ประสานงานอีกคนนึง เห็นเลยว่านั่นเป็นเนิน แล้วมองมันเห็นรถคันนี้เป๋อยู่บนเนินนั้น แล้วเรากำลังพุ่งขึ้นเนินเพื่อจะไปกันต่อ แล้วคันนี้ก็พุ่งเข้ามาหาเราแล้วก็กรี๊ดบอกคนขับระวังแล้วมันก็พุ่งมาหาเราจริงๆ เหมือนมีลางบอกเหตุแล้วเราก็ถูกชนเต็มลำเลย พุ่งลงข้างทางกรี๊ดกันสนั่นลั่นโลกดีรถไม่พลิกคว่ำแล้วก็ไปจอดเบรกอยู่ที่ something อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แต่จำได้แต่ว่ามันคือเวลาพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน และมันคือ in the middle of nowhere อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่ง คนทุกคนในรถหิวและปวดเยี่ยว คือครบเลยอ่ะคือหิวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นอาหารแล้วก็ปวดเยี่ยวคือครบเราก็ทำไงดีอ่ะ เราก็เป็นคนประสานงานเราก็ต้องตั้งสติให้ได้เร็วที่สุดก็จะทำยังไงดีก็เลย คนตอนนั้นก็ยังเป็นยุคที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือเนาะก็มีกระปุกออมสินหนึ่งอันคือโทรศัพท์กระปุกออมสินรุ่นโบราณหนึ่งอันติดตัวก็กดพยายามจะกดต่อสายก็ไม่ได้ไม่มีสัญญาณอะไรเลยก็เลยต้องเดินหาบ้านชาวบ้าน เดินหาบ้านชาวบ้านจนเจอบ้านชาวบ้านแล้วก็หาโทรศัพท์เขาก็ไม่มีโทรศัพท์ เราก็ต้องการเรียกประกันต้องการทำทุกอย่างเพื่อจะหารถคันใหม่ทำยังไงได้จะได้พาทุกคนกลับกรุงเทพ เป็นเรื่องเป็นราวยาวนานทีมหนึ่งก็ต้องเดินไปหาโทรศัพท์ทีมหนึ่งก็ต้องแบบดูแลรถกับของมีค่าที่อยู่ในรถที่เอาไปถ่ายแบบดิฉันก็ต้องเดินไปขอชาวบ้านว่าอย่างน้อยเนี่ยขอข้าวไข่เจียวกินได้ไหม เอาเงินจ่ายขอขอบคุณชาวบ้านก็ไม่คิดเงินน่ารักมากแล้วก็จะมีคนในทีมเราที่จะกระแดะที่แบบโอ๊ยทำอย่างนี้ไม่ได้จะดูแลฉันอย่างนี้ไม่ได้จะกินอย่างนี้ไม่คือมันจะมีคนแบบนี้อยู่ในวิกฤตขนาดนั้นมึงยังจะเรื่องมากอีกอะ นึกออกป่ะสามทุ่มแล้วอะเฮ้ยไม่กินเหรอข้าวอะ สามทุ่มแล้วอะคือมันดึกมากสุดท้ายทุกคนก็ได้รับความช่วยเหลือจากทุกๆฝ่ายรวมพลังกันก็ได้รถที่มารับทุกคนกลับกรุงเทพ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จำได้แม่นมากคือที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตอนบางกอกแฟชั่นวีค เราเนี่ยทำแฟชั่นโชว์สี่โชว์ แล้วอยู่ๆก็ขณะที่เรากำลังเตรียมงานอยู่ก็มี พี่คนหนึ่งซึ่งเป็นพี่ที่เรารู้จักสนิทสนมกลมเกลียวดีเดินมาพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็บอกเราว่านี่นี่เนี่ยสัมภาษณ์น้องคนนี้เลย น้องคนนี้ทำทั้งสี่โชว์น่ะ คำว่าทำสี่โชว์แปลว่าเราดูแลรับผิดชอบเป็นสไตลิสต์เป็น creative director ให้สี่โชว์นั้นเขาก็เลยมาสัมภาษณ์เราโดยที่เราไม่มีการแนะนำกันเลยว่าคุณเป็นใครมาจากไหนทำอะไร เราก็เลยจำได้แค่ว่าเขาถามเราว่าอ่ะชอบอะไรบ้างคะ เนี่ยข้อดีของการทำบางกอกแฟชั่นวีคมันเป็นยังไงเนี่ยเล่าเซ อ่ะด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะเราก็พูดหมดเลย ว่ามันข้อดีมันคือนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น buyer เมืองนอกจะมานู่นนี่นั่นมันดีงานดูยิ่งใหญ่ตะกันตา พี อาร์ ดีอ่ะเราก็พูดไปอ่ะจบแล้วข้อดีอ่ะข้อเสียสิ นะข้อเสียมีอะไรบ้าง อ่ะเราก็พูดหมด ถ้าเราเป็นเด็กเราก็พูดหมดเราพูดตามหลักคือสำหรับพี่อาร์ตมันคือความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา แต่มันอาจจะไม่ใช่ความจริงสำหรับบางคนก็ได้ เข้าใจปะคือเราต้องมองในมุมต่างมุมคือคนเป็น พี อาร์ เขาต้องเกลียดเราเพราะว่าเอ้า งานเพิ่งเริ่มปีแรกมาบอกมีข้อเสียได้ไงมึงต้องบอกไม่มีข้อเสียสิเออไม่จริง ทุกงานต้องมีข้อเสียเป็นการเรียนรู้ประเทศไทยไม่ใช่ครั้งแรกในไม่ใช่เป็นประเทศที่ professional เราเป็นประเทศที่ต้องการการเรียนรู้เพราะฉะนั้นนี่คือการทำงานครั้งแรกทำงานครั้งแรกต้องมีผิดพลาดคุณก็ยอมยอมรับแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดจบคุณก็จะเจริญก้าวหน้าแต่ถ้าเกิดคุณยอมรับข้อผิดพลาดไม่ได้ คุณคือ เข้าใจปะคุณคือ ถ้าคุณทำผิดแล้วคุณไม่ผิดคุณคือ เราก็ไม่รู้คุณคือใครคุณก็ไปคิดกันเอาเองแล้วกันนะอ่ะพอเสร็จ เราก็บอกความเสียข้อเสียข้อผิดพลาดที่เราเจอจากประสบการณ์เพราะเรากลับมาจากเมืองนอกแล้วเราทำงานที่เมืองนอกมาเรารู้แฟชั่นโชว์มันต้องการอะไรแล้วกลายเป็นว่ามันกลายเป็นอ่ะอีเด็กเวรอีเด็กม่วนซืนมาเผากูก็กลายเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงานนั้นที่มีส่วนร่วมรายรับจากงานนั้น รังเกียจดิฉันอีกว่าดิฉันเป็นคนอ่ะปากหมาปากไม่ดีปากโป้งทำไมไม่ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนทำไมไปให้แล้วปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น ข้อมูลของดิฉันถูกตัดแต่ข้อคำติ ไม่มีคำชมเลยคำติทั้งหมดของดิฉันเป็นหนึ่งพารากราฟเต็มอยู่ในนิตยสารอยู่ในหนังสือพิมพ์ฉบับวันรุ่งขึ้น แสดงว่าผู้หญิงคนนี้มาสัมภาษณ์ดิฉันมาจาก แล้วเอาแต่คำติไม่เอาคำชมเลย แล้วจั่วดิฉันขึ้นคนแรก แปลว่าอะไรคะ โดยโปรยว่ามาฟังความคิดเห็นของคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการแฟชั่นตัวแม่ นี่แหละคือสิ่งที่บอกว่าคือ tough ที่สุดในชีวิตหนึ่งอันที่จำได้แต่มันก็ มันเป็นอดีตไปแล้วไงเข้าใจป่ะตอนนั้นเราก็รอดมาได้ว่าเออไม่มีใครมาดักคาไม่มีมอเตอร์ไซค์มาประกบข้างแล้วเรียกชื่อว่าอาร์ตอารยาแล้วหันไปใช่ค่ะปึ้งเนี้ยไม่มีอ่ะเราก็รอดมาได้นึกออกปะ